แบบฝึกหัด 2.11 หน้า 82 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหารนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ 6.3 หาร 5 วิธีทำนะคะ 6.3 หาร 5 5 คูณ 1 ได้ 5 6 ลบ 5 เหลือ 1 ดึง 3 ลงมานะคะ เขียนจุดให้ตรงกันทั้งข้างบนและข้างล่าง พิจารณาเป็น 5 คูณอะไรได้ 13 5 คูณ 2 ได้ 10 เขียน 2 ไว้ข้างบนนะคะ เขียน 10 หรือ 1.0 ไว้ข้างล่าง 1.3 ลบ 1.0 เหลือ 0.3 ต่อไปนะคะ เติม 0 1 ตัวนะคะ พิจารณาเป็น 5 คูณอะไรได้ 30 5 คูณ 6 ได้ 30 เขียน 6 ไว้ข้างบนนะคะ เขียน 0.30 ลงมาอีก 1 บรรทัด ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นคำตอบคือ 1.26 ลองมาตรวจสอบดูนะคะ นำ 5 คูณกับ 1.26 5 คูณ 6 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 5 คูณ 2 ได้ 10 บวก 3 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 5 คูณ 1 ได้ 5 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 6.30 หรือ 6.3 นะคะ ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า 6.3 หาร 5 เท่ากับ 1.26 คำตอบคือ 1.26 ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 5.15 หาร 2 วิธีทำ 5.15 หาร 2 2 คูณ 2 ได้ 4 5 ลบ 4 เหลือ 1 เขียนจุดให้ตรงกันทั้งบนและล่าง ดึง 1 ลงมาเป็น 1.1 ให้พิจารณาเป็น 2 คูณอะไรได้ 11 นะคะ 2 คูณ 5 ได้ 10 ซึ่งก็คือ 0.5 คูณ 2 นะคะ ได้ 1.1 ลบ 1.0 เหลือ 0.1 ต่อไปดึง 5 ลงมานะคะ เป็น 0.15 พิจารณาเป็น 2 คูณอะไรได้ 15 2 คูณ 7 ได้ 14 ได้เป็น 0.14 0.15 ลบ 0.14 เหลือ 0.01 ต่อไปเติม 0 อีก 1 ตัวนะคะ เป็น 0.010 หาร 2 พิจารณาเป็น 2 คูณอะไรได้ 10 2 คูณ 5 ได้ 10 ได้เป็น 0.010 ลบกันเหลือ 0 ต่อไปเรามาตรวจสอบนะคะ โดยนำ 2 นะคะ คูณกับผลหารซึ่งก็คือ 2.575 ได้เท่ากับ 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 7 ได้ 14 บวก 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 2 คูณ 5 ได้ 10 บวกอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 2 คูณ 2 ได้ 4 บวก 1 เป็น 5 ได้เป็น 5.150 หรือเท่ากับ 5.15 นะคะ ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 5.15 หาร 2 เท่ากับ 2.575 คำตอบนะคะก็คือ 2.575 ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 7.8 หาร 4 วิธีทำ 7.8 หาร 4 4 คูณ 1 ได้ 4 7 ลบ 4 เหลือ 3 เติมจุดให้ตรงกันนะคะ ดึง 8 ลงมาเป็น 3.8 ให้พิจารณาเป็น 4 คูณอะไรได้ 38 4 คูณ 9 ได้ 36 นะคะ ก็จะได้เป็น 3.6 3.8 ลบ 3.6 8 ลบ 6 เหลือ 2 3 ลบ 3 เหลือ 0 ต่อไปนะคะ เติม 0 อีก 1 ตัวเป็น 0.20 พิจารณาเป็น 4 คูณอะไรได้ 20 4 คูณ 5 ได้ 20 ได้เป็น 0.20 ลบกันนะคะ ก็จะเหลือ 0 ดังนั้นคำตอบคือ 1.95 นะคะ ลองตรวจสอบดูนะคะ นำ 4 คูณกับ 1.95 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 4 9 36 บวก 2 เป็น 38 ใส่ 8 ทด 3 4 คูณ 1 ได้ 4 บวก 3 เป็น 7 ได้เป็น 7.80 หรือเท่ากับ 7.8 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น เราก็จะสรุปได้ว่า 7.8 หาร 4 เท่ากับ 1.95 คำตอบนะคะก็คือ 1.95 ต่อไปข้อ 4 นะคะ 0.15 หาร 6 วิธีทำ 0.15 หาร 6 6 คูณ 0 ได้ 0 ใส่ 0 เขียนจุดนะคะ พิจารณาเป็น 0.1 6 คูณอะไรได้ 0.1 6 คูณ 0 ได้ 0 พิจารณาเป็น 0.15 6 คูณอะไรได้ 15 6 คูณ 2 ได้ 12 6 คูณ 0.02 ก็จะได้เป็น 0.12 นะคะ 5 ลบ 2 เหลือ 3 1 ลบ 1 เหลือ 0 0 ลบ 0 เหลือ 0 ได้เป็น 0.03 ต่อไปเติม 0 ต่อท้ายอีก 1 ตัวนะคะ เป็น 0.030 พิจารณาเป็น 6 คูณอะไรได้ 30 6 คูณ 5 ได้ 30 ก็จะได้เป็น 0.030 ลบกันนะคะ เหลือ 0 คำตอบก็คือ 0.025 ลองตรวจสอบดูนะคะ โดยนำ 6 คูณกับ 0.025 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 2 ได้ 12 12 บวก 3 ได้เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 6 คูณ 0 ได้ 0 บวก 1 เป็น 1 6 คูณ 0 ได้ 0 ได้เป็น 0.150 หรือเท่ากับ 0.15 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 0.15 หาร 6 เท่ากับ 0.025 คำตอบนะคะก็คือ 0.025